สวัสดีครับ และนี่คือ watchinwhat รายการที่จะนำเสนอข้อมูลเด็ดๆจากอนิเมะและในเกมสำหรับเหล่ามอนสเตอร์แบบม่อนๆ มาให้ทุกท่านได้รับชมกันทุกสัปดาห์
สำหรับผู้เล่นเกมโปเกมอนมีใครเคยนึกสงสัยบ้างไหมครับว่าความยากง่ายในการจับโปเกมอนแต่ละตัวมันวัดจากอะไร ความจริงก็มีหลายอย่างเลยครับ ที่เป็นตัววัดอัตราการจับ เช่นมอนสเตอร์บอลที่ใช้จับ ค่าเลือด เอช พี ของโปเกมอนที่เราจับ การติดสถานะต่างๆ เป็นต้น ไม่แน่ใจว่ามีไอเทม ความสามารถหรือท่าโจมตี ที่จะช่วยเพิ่มอัตราการจับบ้างไหม เรายังไม่ได้หาข้อมูลเรื่องการจับแบบตื่นรู้ตื่นทำหรือถ้าใครรู้ข้อมูลในส่วนนี้ก็พิมพ์บอกเราได้นะครับ และสำหรับในคลิปนี้เราจะเน้นไปที่อัตราการจับของโปเกมอนแต่ละตัวใช่ครับ ความยากง่ายในการจับ นอกจากตัววัดอัตราการจับต่างๆที่เรายกตัวอย่างไป ก็จะมีอัตราการจับเป็นตัวเลขชี้วัดความยากง่ายในการจับของโปเกมอนแต่ละตัวนี่แหละครับ และเราก็จะขอเจาะไปที่โปเกมอนที่มีอัตราการจับได้สูงที่สุด ก็คือจับได้ง่ายที่สุดนั่นแหละครับ เรามาดูกันว่าจะมีโปเกมอนตัวไหนบ้างที่จับได้ง่ายที่สุด แล้วตรงใจที่ทุกท่านคิดกันไว้บ้างไหม และเนื่องจากโปเกมอนที่จับได้ง่ายที่สุดมีเยอะแยะมากมายหลากหลายตัว เราก็จะขอเร่งเกียร์ห้าติดสปีดเทอร์โบไปอย่างไวสายฟ้าแลบเลยนะครับ และโปเกมอนที่จับได้ง่ายที่สุดจะมีอัตราการจับมากที่สุดอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบห้า เท่ากันถึง แปดสิบสี่ ตัวเลยทีเดียว งั้นเรามาเริ่มตัวแรกกันได้เลยครับ ตัวที่หนึ่งคาเตอร์ปีโปเกมอนหนอนประเภทแมลง หนอนป่าแรกแห่งคันโต ม่อนแมลงสุดอ่อนแอสำหรับมือใหม่หัดจับ ตัวที่สองบีเดลโปเกมอนบุ้งประเภทแมลงพิษ หนอนแห่งคันโตอีกตัว มีพิษเล่นด้วยยากแต่จับง่าย ตัวที่สามป๊อปโปโปเกมอนลูกนกประเภทปกติบิน นกป่าแรก ม่อนที่เหมาะสำหรับนักเดินทางมือใหม่ ตัวที่สี่โครัตตาโปเกมอนหนูประเภทปกติ หนูป่าแรก ม่อนสำหรับการฝึกชั้นดี ง่ายต่อการจับ ตัวที่ห้าโอนิซึซึเมะโปเกมอนลูกนกประเภทปกติบิน นกนักเลงจำไม่ค่อยได้ว่าจับง่ายหรือเปล่า แต่มันก็ตีหนักอยู่นะครับ ตัวที่หกอาโบโปเกมอนงูประเภทพิษ งูม่วงหางกระดิ่งของมุซาชิ ไม่นึกว่ามันจะจับได้ง่ายกับเขาด้วย ตัวที่เจ็ดแซนโปเกมอนหนูประเภทดิน ชอบขุดดินชอบม้วนตัวกลม ก็นึกว่ามันจะจับยากกว่านี้ ตัวที่แปดซูแบทโปเกมอนค้างคาวประเภทพิษบิน ม่อนค้างคาวสุดน่าเบื่อ เจอแทบทุกถ้ำไม่แปลกที่จับได้ง่ายได้ตัวที่เก้านาโซโนคุสะโปเกมอนวัชพืชประเภทพืชพิษม่อนใบไม้บนหัว ไม่คิดว่ามันจะจับง่ายกับเขาด้วย นึกว่าจะจับยากกว่านี้ ตัวที่สิบดิกดาโปเกมอนตุ่นประเภทดิน กว่าจะได้เจอที่คันโต ก็ต้องออกเดินทางไปสักพัก และก็ไม่ได้จับง่ายแบบนี้ ตัวที่สิบเอ็ดเนสโปเกมอนแมวผีประเภทปกติ นี่ก็เป็นอีกตัวที่เราคิดว่าจับยาก แต่ดันมีตัวเลขอัตราการจับสูงซะงั้น ตัวที่สิบสองเนโรโมะโปเกมอนลูกออสประเภทน้ำ ลูกออสตัวเล็กน่ารัก ถ้าจะจับง่ายก็ไม่น่าแปลก ตัวที่สิบสามมาดาซึโบมิโปเกมอนดอกไม้ประเภทพืชพิษ พืชยึกยือจำไม่ได้แล้วว่าภาคแรกจับยากไหมแต่ gen สองนี่จับอย่างง่าย ตัวที่สิบสี่ชิซูบุเตะโปเกมอนหินประเภทหินดิน เจ้าก้อนหินสุดน่าเบื่อ เจอแทบทุกถ้ำก็ต้องจับง่ายแหละครับ ตัวที่สิบห้าคอยคิงโปเกมอนปลาประเภทน้ำ ปลาทองดิ้นเดี่ยวเดวเหมาะสมแล้วกับอัตราการจับเท่านี้สำหรับ gen หนึ่งแห่งคันโตหมดเท่านี้ครับ ต่อไปจะเข้าสู่ gen สองกันแล้ว ตัวที่ สิบหก โอทาจิโปเกมอนสังเกตการประเภทปกติมอนปกติแห่งป่าแรกก็ต้องจับง่ายเป็นธรรมดาอยู่แล้ว ตัวที่ สิบเจ็ด โฮโฮโปเกมอนนกฮูกประเภทปกติบิน นกป่าแรกแห่ง gen สอง ในตอนกลางคืน เกือบจะเหมาะสำหรับมือใหม่ ตัวที่ สิบแปด เรดิบ้าโปเกมอน ห้า ดาวประเภทแมลงบิน เต่าทองตัวกลม จับง่ายหรือเปล่าไม่รู้ แต่ก็มาอยู่ใน list ตัวที่ สิบเก้า อิโตมารุโปเกมอนพ่นใยประเภทแมลงพิษแมงมุม gen สอง แห่งตอนกลางคืน ก็น่าจะจับง่ายอยู่นะครับ ตัวที่ ยี่สิบ ฮาเนโกะโปเกมอนต้นฝ้ายประเภทพืชบิน เจ้าพืชลอยได้ตัวนี้แทบจะทำได้แค่ดิ้นเดวๆแล้วก็ลอยไปตามสายลม ตัวที่ ยี่สิบเอ็ด อูป้าโปเกมอนปลาน้ำประเภทน้ำดิน เท่าที่จำได้ เจ้าตัวนี้ก็จับง่ายสมอัตราการจับเท่านี้อยู่เหมือนกัน และสำหรับ gen สองแห่งโจโตก็หมดเพียงเท่านี้ ต่อไปก็จะเป็น gen สามกันแล้ว ตัวที่ ยี่สิบสอง โปเชนาโปเกมอนจอมกัดประเภทมืดหมาน้อยน่ารักม่อนป่าแรกสำหรับการฝึกก็ต้องจับง่ายอยู่แล้ว ตัวที่ ยี่สิบสาม เจกุซากุมะโปเกมอนทานุกิจิ๋วประเภทปกติม่อนปกติแห่งป่าแรกก็เป็นอีกตัวที่เหมาะสำหรับฝึกฝีมือก่อนออกเดินทาง ตัวที่ ยี่สิบสี่ เคมุโซะโปเกมอนหนอนประเภทแมลง gen หนึ่งจับง่าย gen สามก็ต้องคล้ายกันแหละครับ ตัวที่ ยี่สิบห้า ฮาซึโบโปเกมอนพืชลอยน้ำประเภทน้ำพืช เจ้าตัวนี้ผมว่ามันก็ไม่ได้จับง่ายเท่าไหร่นะครับ ตัวที่ ยี่สิบหก ชาเนโบโปเกมอนลูกโอ๊กประเภทพืชต่างกับเจ้าตัวที่แล้ว ไม่รู้ว่าคิดไปเองหรือเปล่า เจ้าตัวนี้หายากแต่จับง่าย ตัวที่ ยี่สิบเจ็ด คิโนโคโคโปเกมอนเห็ดประเภทพืชไม่น่าเชื่อว่าเจ้าตัวนี้จะอยู่ใน list จับง่ายกับเขาด้วย หลายครั้งที่เจอต้องใช้มากกว่า หนึ่งบอลอยู่ตลอด ตัวที่ ยี่สิบแปด นามาเคโรโปเกมอนสล็อตประเภทปกติ เจ้าตัวนี้ก็เช่นกันครับ หาในป่าอย่างยาก จับก็ไม่ได้ง่ายเลย ตัวที่ ยี่สิบเก้า ซูจินินโปเกมอนฝึกหัดประเภทแมลงดิน แมลงตัวเล็กกระจิตริดก็น่าจะจับง่ายอยู่แหละครับ ตัว สามสิบ โน้ตพาสโปเกมอนเข็มทิศประเภทหินอ้ายบ่อยากเชื่อสายตาว่าเจ้าตัวนี้มีอัตราการจับง่ายที่สุด เพราะว่าตอนที่พวกเราเจอ ถือว่าจับยากเอาเรื่อง ตัวที่ สามสิบเอ็ด เอเนโกโปเกมอนลูกแมวประเภทปกติมอนคิตตี้น่ารักใสๆจับง่ายไว้ดูเล่น ตัวที่ สามสิบสอง ดอนเมลโปเกมอนความรู้สึกช้าประเภทไฟดิน เห็นหน้าง่วงๆแบบนี้ แต่ก็จับง่ายสุดนะครับ ตัวที่ สามสิบสาม บาเนบูโปเกมอนสปริงประเภทพลังจิตหมูเด้งของแท้ต้นตำรับมีอยู่ที่นี่แล้ว ตัวที่ สามสิบสี่ พัชเชลโปเกมอนแพนด้าลายจุดประเภทปกติม่อนอึนมึนงง แต่ดันจับง่ายซะงั้น ตัวที่ สามสิบห้า นักคราวโปเกมอนแมลงช้างประเภทดิน เจ้าตัวนี้ตอนเจอก็ถือว่าจับยากนิดๆแต่ดันมีอัตราการจับสูงสุดซะงั้น ตัวที่ สามสิบเจ็ด จิวโจโปเกมอนนกปุยฝ้ายประเภทปกติบิน นกกลอมลับร่างแรกของมังกร แต่จับง่ายเฉยเลย ตัวที่ สามสิบเจ็ด ยาจิลอนโปเกมอนตุ๊กตาดินเผาประเภทดินพลังจิตดินเผาตัวเล็กๆก็เหมาะสมแล้วที่มันจับง่าย ตัวที่ สามสิบแปด ฮินบัสโปเกมอนปลาประเภทน้ำตัวที่สุดแสนจะหายากจับง่ายหรือเปล่าไม่รู้เพราะผมไม่เคยหาเองได้เลยถ้าไม่ใช้สูตร ตัวที่ สามสิบเก้า ทามาซาราชิโปเกมอนตบมือประเภทน้ำแข็งน้ำสิงโตทะเลกลมกลิ้งก็จับง่ายสมอัตราการจับของมันอยู่นะครับ ตัวที่ สี่สิบ พาลุลุโปเกมอนหอยกาบคู่ประเภทน้ำกว่าจะดำน้ำไปเจอเจ้าตัวนี้ได้ฉันไม่ได้จับง่ายเหมือนตัวเลขอัตราการจับของมันด้วยงงไปเลยสำหรับ gen สามแห่งโฮเอ็นก็มีเท่านี้ ต่อไปคือ gen ที่ สี่ นะครับ ตัวที่ สี่สิบเอ็ด มุคุรุโปเกมอนนกกิ้งโครงประเภทปกติบิน นกป่าแรกแห่งชินโน ก็ต้องจับง่ายเหมือนนกป่าแรก gen ก่อนๆแหละครับ ตัวที่ สี่สิบสอง บิปป่าโปเกมอนหนูอ้วนประเภทปกติม่อนปกติป่าแรกขั้นเทพเจ้า จับง่ายแล้วยังสารพัดประโยชน์ด้วย ตัวที่ สี่สิบสาม โคโรโวชิโปเกมอนจิ้งหรีดประเภทแมลง แมลงร้องเพลง gen สี่นี่ก็จับง่ายอยู่เหมือนกัน ตัวที่ สี่สิบสี่ซูโบมิโปเกมอนดอกตูมประเภทพืชพิษดอกไม้ตัวเล็กจากรูปร่างและขนาดตัวก็สมควรแล้วที่จับง่าย ตัวที่ สี่สิบห้า โดมิเรอร์โปเกมอนสำริดประเภทเหล็กพลังเจ็ดเท่าที่เคยเจอผ่านๆแทบไม่น่าเชื่อเลยว่ามันจะจับได้ง่ายสุด ตัวที่ สี่สิบหก อุโซฮาจิโปเกมอนบอนไซประเภทหินมอนต้นไม้ธาตุหิน อาจจะเพราะว่ามันเป็นโปเกมอน baby ก็เลยทำให้จับง่ายก็เป็นได้ gen ที่ สี่ แห่งชินโนก็มีเท่านี้แหละครับ ต่อไปเราจะไปลุยกัน gen ที่ ห้า กันครับ ตัวที่ สี่สิบเจ็ด มิเนซูมิโปเกมอนสังเกตการประเภทปกติมอนปกติป่าแรกแห่ง gen ห้า ก็เหมือน gen ก่อนๆที่จับได้ง่ายได้ ตัวที่ สี่สิบแปด มิรูฮอคโปเกมอนเฝ้าระวังประเภทปกติ เป็นร่างพัฒนาของมิเนซูมิไม่แน่ใจว่าเจ้าตัวนี้เป็นตัวแรกหรือเปล่าที่เป็นมอนร่าง สอง แต่ดันจับได้ง่ายที่สุดเท่ากับร่างแรก ตัวที่ สี่สิบเก้า โยทูริโปเกมอนลูกหมาประเภทปกติ ลูกหมาตัวเล็กน่ารักเหมาะสำหรับการเก็บมาเลี้ยงดู ตัวที่ ห้าสิบ โจโรเนโกะโปเกมอนเจ้าอารมณ์ประเภทมืดเจ้าเหมียวแสนซนสีม่วง ผมเองก็ไม่แน่ใจว่ามันจับได้ง่ายเหมือนอย่างตัวเลขอัตราการจับของมันไหม ตัวที่ ห้าสิบเอ็ด มาเมพาโตะโปเกมอนลูกนกพิราบประเภทปกติบิน นกป่าแรกๆแห่ง gen ห้า ก็ต้องจับได้ง่ายเหมือนอย่าง gen ก่อนๆอยู่แล้ว ตัวที่ ห้าสิบสอง ดันโกโรโปเกมอนเปลือกหุ้มประเภทหิน เจ้าก้อนหินตัวเล็กร่างแรกก็น่าจะจับง่ายอยู่นะครับ ตัวที่ ห้าสิบสาม ชาบุเนะโปเกมอนรับเสียงประเภทปกติ ไม่นึกเลยว่าเจ้าตัวนี้จะจับง่ายกับเขาด้วย อุตส่าห์มีร่างเมกาใน gen หกแท้ๆ ตัวที่ ห้าสิบสี่ โอทามาโร่โปเกมอนลูกอ๊อดประเภทน้ำ ลูกอ๊อดตัวเล็กจิ๋วร่างแรกทรงคล้ายๆเนโรโมใน gen หนึ่งและก็จับง่ายเหมือนกัน ตัวที่ ห้าสิบห้า คุรุมิรุโปเกมอนเย็บปักถักร้อยประเภทแมลงพืชหนอนกระดึบแห่ง gen ห้า แน่นอนมันก็ต้องจับได้ง่ายเหมือนหนอนป่าแรก gen ก่อนๆตัวที่ ห้าสิบหก ฟูชิเดะโปเกมอนตะขาบประเภทแมลงพิษม่อนแมลงร่างแรกเท่าที่เจอ มันก็จับง่ายอยู่นะครับ ตัวที่ ห้าสิบเจ็ด มาราคัตจิโปเกมอนกระบองเพชรประเภทพืชม่อนร่างเดียวที่เก่งใช้ได้ ถ้าจับง่ายแบบนี้ก็น่าหามาใช้ฝึกเล่นดูนะครับ ตัวที่ ห้าสิบแปด จิรามิโปเกมอนชินชิล่าประเภทปกติ มันเป็นโปเกมอนรักสะอาดอาจจะมาทำความสะอาดในมอนสเตอร์บอลได้ด้วย ตัวที่ ห้าสิบเก้า วานิเพตติโปเกมอนหิมะตกใหม่ประเภทน้ำแข็งมอนไอติมตัวเล็กร่างแรกเหมาะสำหรับการจับมาเก็บสะสมไว้เผื่อร้อน ตัวที่ หกสิบ เทสซิสโปเกมอนเมล็ดหนามประเภทพืชเหล็กเหล็กกลมมีหนามตอนที่ผมเคยจับก็ว่ายากอยู่นะครับแต่ดันอยู่ใน list จับง่ายซะงั้น ตัวที่ หกสิบเอ็ด ลิเกลโปเกมอนมันสมองประเภทพลังเจเจ้ามอนเอเลี่ยนตัวนี้ยอมรับตามตรงว่าไม่เคยเอามาใช้เลย ใครเคยเจอแล้วจับมันได้มั่ง มันจับง่ายไหมครับ และสำหรับมอน gen ห้าแห่งอิชูก็จะมีเท่านี้ ต่อไปคือ gen ที่ หก นะครับ ตัวที่ หกสิบสอง โฮรูบีโปเกมอนนักขุดประเภทปกติ มอนปกติป่าแรกก็ต้องจับง่ายเหมือนอย่าง gen ก่อนๆนั่นแหละครับ ตัวที่ หกสิบสาม ยายาโคมะโปเกมอนนกเขนน้อยประเภทปกติบิน นกป่าแรกแห่ง gen หกที่โตมาแล้วจะมีธาตุไฟ เหมาะสำหรับนักเดินทางมือใหม่ ตัวที่ หกสิบสี่ โคฟูคิมูชิโปเกมอนพ่นละอองประเภทแมลงหนอนป่าแรกแห่ง gen หกแน่นอนว่ามันก็ต้องจับง่ายเหมือนหนอนป่าแรก gen ก่อนๆอยู่แล้วสำหรับมอนจับง่าย gen หกแห่งคาร์ลอสก็มีเพียงเท่านี้ เราจะไปลุย gen ที่ เจ็ด กันต่อเลย ตัวที่ หกสิบห้า ซึซึเคระโปเกมอนนกหัวขวานประเภทปกติบินก็ไม่ต้องพูดอะไรมาก เจ้าตัวนี้ก็เป็นนกป่าแรก มันก็ต้องจับได้ง่ายสำหรับนักเดินทางมือใหม่อยู่แล้ว ตัวที่ หกสิบหก ยังกุสโปเกมอนเตะเตะประเภทปกติมอนปกติป่าแรกแห่ง gen เจ็ดก็คล้ายๆกับพวกลัตต้านั่นแหละครับ ตัวที่ หกสิ สิบเจ็ด โกจิมูชิโปเกมอนตัวอ่อนแมลงประเภทแมลงแมลงตัวเล็กแห่ง gen เจ็ดก็คล้ายๆกับพวกคาเตอร์ปี้นั่นแหละครับ gen เจ็ดแห่งอโลล่าก็จะมีเท่านี้ และต่อไปคือ gen แปดนะครับ ตัวที่ หกสิบแปดโฮชิการิสึโปเกมอนแก้มป่องประเภทปกติมอนปกติตัวอ้วนกลม เป็นมอนป่าแรกก็ต้องจับง่ายเหมาะไว้ฝึกฝนแหละครับ ตัวที่ หกสิบเก้าโคโคการะโปเกมอนลูกนกประเภทบิน นกป่าแรกแห่ง gen แปดก็แนวเดียวกันกับพวกนกป่าแรก gen ก่อนๆนั่นแหละครับ ตัวที่ เจ็ดสิบซาจิมูชิโปเกมอนตัวอ่อนแมลงประเภทแมลงและนี่ก็เป็นแมลงตัวเล็กแห่ง gen แปดมันก็ต้องจับง่ายอยู่แล้ว เจ็ดสิบเอ็ดคุซุเนะโปเกมอนจิ้งจอกประเภทมืดเจ้าจิ้งจอกเจ้าเล่ห์จอมขโมยตัวนี้เหมือนว่ามันจะจับยากกว่าพวกมอนป่าแรก gen แปดตัวอื่นนะครับแต่มันก็มีอัตราการจับเท่ากันซะงั้น ตัวที่ เจ็ดสิบสอง วูลูโปเกมอนแกะประเภทปกติมอนปกติป่าแรกอีกตัวที่จับได้ง่ายแสนง่ายและเหมาะสำหรับการฝึกฝน ตัวที่ เจ็ดสิบสาม คามุคาเมะโปเกมอนจอมตอดประเภทน้ำเจ้าเต่าจอมงับดูคล้ายเบบีก็จับง่ายอยู่นะครับแต่ร่างพัฒนานี่จับยากเกิน ตัวที่ เจ็ดสิบสี่ วันบาจิโปเกมอนลูกหมาประเภทไฟฟ้าเจ้าลูกหมาเหลืองจอมตะกละก็เป็นอีกหนึ่งในมอนที่จับง่ายด้วยเช่นกัน ตัวที่ เจ็ดสิบห้า ชันดงโปเกมอนพลังถ่านหินประเภทหินเจ้ามอนก้อนหินที่เป็นร่างแรกก็คงคล้ายๆแนวเจ้าหิน gen หนึ่งละมั้งครับ ตัวที่ เจ็ดสิบหก คาจิชูโปเกมอนในแอปเปิลประเภทพืชมังกรมาถึงตัวนี้ผมตกใจ เพราะว่าตอนนี้ผมเล่นเกมแล้วเจอจับค่อนข้างยากเลยทีเดียว แต่ดันมีอัตราการจับสูงสุดซะงั้น ตัวที่ เจ็ดสิบเจ็ดซึนาเฮบิโปเกมอนงูทรายประเภทดิน งูดินนี่ก็อีกตัวทำไมตอนเจอมันจับยากจัง ตัวที่ เจ็ดสิบแปด ซาชิคามาสึโปเกมอนจู่โจมประเภทน้ำปลาย่างเสียบไม้ที่ว่ายน้ำเร็วจัดจนโดนจับได้ง่ายดายตัวที่ เจ็ดสิบเก้า เบโรบะโปเกมอนเจ้าเล่ห์ประเภทมืดแฟรี่และนี่ก็เป็นอีกตัวที่เวลาเจอจับยากแต่นั้นมีอัตราการจับสูงซะงั้น gen แปดแห่งกาล่าก็มีเท่านี้ครับ ต่อไปคือ gen ที่ เก้า กันแล้ว ตัวที่ แปดสิบ กูตองโปเกมอนหมูประเภทปกติเจ้าหมูคุโรบุตะตัวนี้ก็เป็นมอนปกติป่าแรกที่จับง่ายเหมือน gen ก่อนๆ ตัวที่ แปดสิบเอ็ด ชามันทุระโปเกมอนก้อนได้ประเภทแมลงธาตุแมลงกับธาตุปกตินี่มีตัวที่จับได้ง่ายเยอะเลยนะครับรวมไปถึงเจ้าแมงมุมตัวนี้ด้วยเช่นกัน ตัวที่ แปดสิบสอง มินิโปเกมอนมะกอกประเภทพืชปกติพืชตัวเล็กจิ๋วร่างแรกเหมาะสำหรับการจับแล้วล่ะครับจับง่ายจริงอะไรจริง ตัวที่ แปดสิบสาม โคจิโอโปเกมอนเกลือหินประเภทหิน ตัวนี้ผมเองก็ไม่แน่ใจว่าจับยากหรือง่าย ทุกท่านคิดว่ายังไงก็บอกผมด้วยกันแล้วกัน ตัวที่ แปดสิบสี่ อุมิดิกดาโปเกมอนปลาไหลประเภทน้ำเจ้าดิกดาร่างฟอร์มอื่นตัวปลอมนี้เอาจริงผมว่ามันก็จับยากอยู่นะครับแต่ดันมีอัตราการจับสูงสุดซะอย่างนั้น และแล้วก็หมดลงแต่เพียงเท่านี้สำหรับโปเกมอนที่จับได้ง่ายที่สุดทั้ง แปดสิบสี่ ตัว ความจริงยังมีอีก สี่ ตัวที่มีอัตราการจับสูงสุด สองร้อยห้าสิบห้า แต่ทั้ง สี่ ตัวนั้นมีให้จับจากตามเนื้อเรื่องเกม ไม่ได้มีให้เจอทั่วไปเหมือนมอนพวกนี้ เราจึงขอข้ามพวกมันไป แล้วทุกท่านเคยเจอโปเกมอนเหล่านี้แล้วจับได้ง่าย ตามตัวเลขอัตราการจับของพวกมันกันไหมครับ ใช้กี่บอลในการจับ และต้องโจมตีพวกมันก่อนไหม ก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ส่วนผมความจริงก็อยากทำคลิปเล่นเกมโปเกมอนลงนะครับ แต่ความรู้ในการอ่านหน้าจอเป็นศูนย์ก็คงต้องรอต่อไป และสำหรับคลิปนี้ถ้ามีจุดที่ผิดพลาดไป หรือไม่ถูกใจใครตรงไหนยังไง ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เราจะปรับปรุงแก้ไขให้ดีขึ้นกว่าเดิมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ